สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะคะพาทุกคนมาชมเชิดสิงโตนะคะ เป็นนะคะ การเชิดสิงโตอย่างสวยงามเลยนะคะ มา อี พี ที่สองนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ ชมไปด้วยกันนะคะ เพื่อความเพลิดเพลินและก็สนุกสนานไปด้วยกันนะคะ เป็นประเพณีกินเจ ถือศีลกินผักนะคะ วันนี้ก็เป็นงานเชิดสิงโต วันนี้มาในแนวตั้งนะคะ มาในแนวตั้งนะคะ จะได้ดูกันเต็มๆนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับช่องพี่จง Bunjong family นะคะ ก็เอานะคะพิธีการเชิดสิงโตหรืออ่าสิงโต หรือว่ามังกรนะคะ มังกรนะคะ มังกรนะคะล่อแก้วนะคะ แก้วล่อมังกรอะไรประมาณนี้แหละนะคะ ทุกคนดูนะ เด็กตัวนิดเดียวเองนะคะ เด็กประมาณ สามสี่ ขวบนะคะ ขึ้นไปอยู่บนยอดเสานะคะ เพื่อที่จะเอาแก้วไปล่อมังกรนะคะแล้วก็ตอนนี้มังกรปีนเสาขึ้นไปแล้วนะคะ มังกรปีนเสาขึ้นไปแล้วจ้า ชมไปด้วยกันนะคะ ทุกคนเพื่อความเพลิดเพลินนะคะมังกรล่อแก้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคน มังกรล่อแก้ว ลงแล้วลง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 รับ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 เอาเอา น้องตัวเล็กนะคะ คนนี้แหละที่เป็นคนเอา แก้วไปล่อมังกรนะคะ ประมาณ สามสี่ ขวบเองค่ะ ตัวเล็กนิดเดียวนะคะ แต่เก่งมากๆเลยค่ะ เสานี่สูงเท่ากับหอนาฬิกาเลยนะคะ ทุกคนเสาสูงมากเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคนดูสิคะมังกรเล่นไฟแล้วนะคะตอนนี้มังกรเล่นไฟปล่อยป้ายแล้วค่ะ มั่งมีสีสุขนะคะเป็นคำอวยพร มั่งมีสีสุข คณะสิงโตมังกร ทองยะลา สวยงามมากๆเลยจ้าทุกคนดูสิคะมังกรเล่นไฟแล้ว
และนี่คือการแสดงสิงโตมังกรจากคณะสิงโตมังกรทองยะลา Bunjong familyค่ะ สวยงามและยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับการแสดงค่ำคืนสุดท้ายในงานประเพณีถือศีลที่ค่ะนครตรังของเราค่ะ และสำหรับพี่น้องประชาชนนะคะที่ประสงค์จะลอดใต้ท้องมังกรเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ สามารถต่อคิวได้เลยนะคะอีกสักครู่หนึ่งค่ะ เราจะมีให้ทุกท่านนะคะ ได้ ลอดท้องมังกรลอดใต้ท้องมังกรเพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลในงานประเพณีถือศีลที่ค่ะนครตรังสืบสานศรัทธามหาบุญสำหรับค่ำคืนนี้ค่ะ การแสดงของเราก็ยิ่งใหญ่และก็สวยงามนะคะปิดท้ายค่ำคืนของการจัดกิจกรรมของเทศบาลนครตรังค่ะ และสำหรับพี่น้องประชาชนค่ะที มีความประสงค์จะลอดท้องมังกรนะคะก็สามารถต่อคิวได้เลยค่ะอีกสักครู่หนึ่งค่ะจะได้ลอดท้องมังกรเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะหรือว่าใครที่อยากได้หนวดมังกรนะคะไปบูชาไว้ในรถนะคะหรือว่าที่บ้านนะคะก็สามารถแจ้งความประสงค์ได้เลยค่ะ นี่คือความยิ่งใหญ่นะคะสำหรับการโชว์มังกรในค่ำคืนนี้ค่ะถึงแม้ว่าฝนจะตกแต่ไม่เป็นอุปสรรคนะคะการแสดงของเรายังคงดำเนินต่อไปค่ะและแน่นอนค่ะน้องดาวอีกสักครู่หนึ่งนะคะการแสดงของเราค่ะอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญค่ะ
นั่นก็คือการจุดประทัด ห้า ล้านนัดนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งกลับนะคะ ลอดใต้ท้องมังกรเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอชมการเล่นประทัด ห้าพัน นัดในครั้งนี้ก่อนนะคะสำหรับการออกรถสาธุชนของศาลเจ้าพ่อเมืองตรังอีกสักครู่หนึ่งนะคะ สำหรับพี่น้องประชาชนนะคะที่ประสงค์จะลอดใต้ท้องมังกรเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลในครั้งนี้นะคะ ก็สามารถที่จะตั้งแถวต่อคิวได้เลยนะคะ เพื่อที่จะได้ลอดท้องมังกรนะคะ ท่านที่ประสงค์นะคะ
สุดยอดมากๆเลยค่ะสำหรับการแสดงสิงโตมังกรในค่ำคืนนี้นะคะ และ วันนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าถึงแม้สายฝนจะโปรยปลายค่ะแต่พี่น้องประชาชนนะคะผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายค่ะยังคงเดินทางมารับชมถึงสถานที่บริเวณจัตุรัสนครตรังแห่งนี้อย่างหนาแน่นนะคะถึงแม้สายฝนจะโปรยปลายค่ะแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคค่ะวันนี้ก็ถือได้ว่าได้มาร่วมให้กำลังใจกับการแสดงสิงโตมังกรนะคะจากเกากงไทยแลนด์ค่ะซึ่งก็วันนี้นำชุดการแสดงดีๆนะคะสวยๆมาให้เราได้รับชมกันค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ อ่ามีทั้งรุ่นจิ๋วไปรุ่นใหญ่นะคะ ใครที่ชื่นชอบนะคะสามารถให้ทิปให้รางวัลกับนักแสดงของเราได้นะคะเป็นขวัญกำลังใจสำหรับชุดการแสดงที่นำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันในค่ำคืนนี้ค่ะ อ่าตอนนี้ใครที่จะลอดท้องมังกรนะคะเตรียมความพร้อมเลยค่ะต่อคิวกันได้เลยนะคะต่อคิวได้เลยค่ะอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เราให้ ทุกท่านค่ะได้ลอดท้องมังกรนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลสำหรับประเพณีถือศีลกินผักประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปีนี้ค่ะ ตอนนี้มังกรของเราก็ พร้อมแล้วนะคะ ที่จะให้พี่น้องประชาชนค่ะได้ ลอดท้องมังกรเพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลนะคะ
สำหรับท่านที่ประสงค์จะลอดใต้ท้องมังกรนะคะก็สามารถต่อคิวได้เลยนะคะสำหรับการลอดใต้ท้องมังกรเขาบอกว่าเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองนะคะ
คนกำลังไปลอดท้องมังกรกันค่ะ ตอนนี้ฝนก็ตกนะคะ
ไม่ได้หาง่ายๆได้ง่าย ๆนะคะสำหรับการลอดใต้ท้องมังกรนะคะ
มังกรล่อแก้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนมังกรล่อแก้ว ลงแล้วลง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  ลงลงลงรับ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  เอาเอาเอา สวยงามมากๆเลยนะคะทุกคนนะน้องตัวเล็กลงมาแล้วลงมาแล้วตัวเล็กลงมาแล้วจ้า ยอดเสานะคะเพื่อขึ้นไปล่อแก้วกับมังกรนะคะ ว้าว สวยงามมากมาย สวยงามมากๆจ้า สวยงามมากๆจ้าทุกคนชมไปด้วยกันจ้า ด้วยกันนะคะ สวยไหม สวยไหม ตั้งมีสีโต คณะสิงโตมังกร ทองยะลา
และนี่คือการแสดงสิงโตมังกรจากคณะสิงโตมังกรทองยะลา Bunjongกังวลไทยแลนด์ค่ะ สวยงามและยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับการแสดงค่ำคืนสุดท้ายในงานประเพณีถือศีลที่ค่ะนครตรังของเราค่ะ และสำหรับพี่น้องประชาชนนะคะที่ประสงค์จะลอดใต้ท้องมังกรเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ สามารถต่อคิวได้เลยนะคะ อีกสักครู่หนึ่งค่ะ เราจะมีให้ทุกท่านนะคะ ได้ ลอดท้องมังกร ลอดใต้ท้องมังกรเพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลในงานประเพณีถือศีลที่ค่ะนครตรังสืบสานศรัทธามหาบุญสำหรับค่ำคืนนี้ค่ะ การแสดงของเราก็ยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามนะคะปิดท้ายค่ำคืนของการจัดกิจกรรมของเทศบาลนครตรังค่ะ และสำหรับพี่น้องประชาชนค่ะที่มีความประสงค์จะลอดท้องมังกรนะคะก็สามารถต่อคิวได้เลยค่ะอีกสักครู่หนึ่งค่ะจะได้ลอดท้องมังกรเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ หรือว่าใครที่อยากได้หนวดมังกรนะคะไปบูชาไว้ในรถนะคะ หรือว่าที่บ้านนะคะก็สามารถแจ้งความประสงค์ได้เลยค่ะ นี่คือความยิ่งใหญ่นะคะสำหรับการโชว์มังกรในค่ำคืนนี้ค่ะถึงแม้ว่าฝนจะตกแต่ไม่เป็นอุปสรรคนะคะ การแสดงของเรายังคงดำเนินต่อไปค่ะ และแน่นอนค่ะน้องดาวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ การแสดงของเราค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญค่ะ
นั่นก็คือการจุดประทัด ห้า ล้านนัดนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่นึงเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งกลับนะคะ ลอดใต้ท้องมังกรเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอชมการเล่นประทัด ห้าพัน นัดในครั้งนี้ก่อนนะคะสำหรับการออกโปรดสาธุชนของศาลเจ้าพ่อเมืองตรังอีกสักครู่หนึ่งนะคะ สำหรับพี่น้องประชาชนนะคะที่ประสงค์จะลอดใต้ท้องมังกรเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลในครั้งนี้นะคะ ก็สามารถที่จะตั้งแถวต่อคิวได้เลยนะคะ เพื่อที่จะได้ลอดท้องมังกรนะคะ ท่านที่ประสงค์นะคะ
สุดยอดมากๆเลยค่ะสำหรับการแสดงสิงโตมังกรในค่ำคืนนี้นะคะ และ วันนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าถึงแม้สายฝนจะโปรยปลายค่ะแต่พี่น้องประชาชนนะคะผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายค่ะ
มังกรกำลังลงนะคะ มังกรกำลังลงมาข้างล่างแล้วจ้าทุกคนเดี๋ยวทุกคนก็จะได้ไปลอดท้องมังกรเพื่อนะคะสะเดาะเคราะห์นะคะรับโชครับลาภนะคะ
ยังคงเดินทางมารับชม ค่ะ ประเพณีจังหวัดนครตรัง อย่างหนาแน่นนะคะ ถึงแม้สายฝนจะโปรยปลายค่ะแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคค่ะวันนี้ก็ถือได้ว่าได้มาร่วมให้กำลังใจกับการแสดงสิงโตมังกรนะคะจากเกากงไทยแลนด์ค่ะซึ่งก็วันนี้นำชุดการแสดงดีๆนะคะสวยๆมาให้เราได้รับชมกันค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ อ่ามีทั้งรุ่นจิ๋วไปรุ่นใหญ่นะคะ
สูงเท่ากับ หอนาฬิกาเลยค่ะทุกคนนะคะ คนก็มาชมกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ใครที่ชื่นชอบนะคะสามารถให้ทิปให้รางวัลกับนักแสดงของเราได้นะคะเป็นขวัญกำลังใจสำหรับชุดการแสดงชุดต่างๆให้ทุกท่านได้รับชมกันในค่ำคืนนี้ค่ะ
ถึงฝนจะตกก็ไม่ใช่อุปสรรคนะคะฝนจะตกก็ไม่ใช่อุปสรรคค่ะเห็นไหมคะมังกรสวยงามมากๆนะคะเตรียมท่านะคะ
อ่าตอนนี้ใครที่ จะลอดท้องมังกรนะคะเตรียมความพร้อมเลยค่ะต่อคิวกันได้เลยนะคะ
เตรียมให้ทุกคนไปลอดท้องมังกรค่ะ
ต่อคิวได้เลยค่ะอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เราให้ ทุกท่านค่ะได้ลอดท้องมังกรนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลสำหรับประเพณีถือศีลกินผักประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปีนี้ค่ะ ตอนนี้มังกรของเราก็ พร้อมแล้วนะคะ ที่จะให้พี่น้องประชาชนค่ะได้ ลอดท้องมังกรเพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลนะคะ
สำหรับท่านที่ประสงค์จะลอดใต้ท้องมังกรนะคะ
คนกำลังไปลอดท้องมังกรกันค่ะ
ก็สามารถต่อคิวได้เลยนะคะ
ตอนนี้ฝนก็ตกขอบคุณทุกท่านทุก love ทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
สำหรับการลอด ใต้ท้องมังกรต้องบอกว่าเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองนะคะ
ขอให้ทุกท่านนะคะมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองค่ะ
ไม่ได้หาง่ายๆได้ง่าย ๆนะคะสำหรับการลอดใต้ท้องมังกรนะคะ
เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย